เอ๊ะไหนก็เดือน
โอ้มันเล่าครับเมื่อกี้นี่ถอยเลยโอ้อันตรายอันตราย
ครับ สวัสดีครับผมต่อ อี พี สองนะครับเนาะ บ่าวฟงก็มาแล้วครับผมบ่าวฟง
เงินล่มนี่นี่
บ่าวฟงคอลโนีครับผม อยากมาเล่น นะครับเนาะเดี๋ยวพาคนยางเล่นครับ นี่ครับ นี่ก็ลงมา กลางน้องแล้วครับ หยุดกล่องจักบาทนะครับเด้อ ครับยางลงมาแล้วครับ น้องน้ำบักแง่ได้แล้วครับน้องนี่แหละอีกต่ออีพีสองครับผม เอาได้สำรวจบ้างแล้ว อีขี้หินลงมาเบิ้งแล้วครับ โยมโยมเบิ้งแล้วครับผม เบิ้งบ่าวฟง สียันยานครับผมบ่าวฟงก็ได้ ครับ โอ้ปลาปลากระน้ำตายอยู่ตัวนี้ บ่เลิกมาไหนครับแถวนี้ ถ้าใจก็อยากย่างไปพูดแล้วครับพูด กลางน้อง ค่อยๆย่างไปครับ อันคือเลยเถอะ ครับผมถามบ่าวฟงหมดนะครับเด้อคนเสียวเลย
เสียวครับเสียว โอ้มันแข็งเนาะ
ปีนึง ปีนึงมีเท่านึงเลยเนี่ย
นี่ที่เดียวเท่านั้นแหล้ว หนาวคักปันนี่ ตัวยังคนอยู่กลางคน ฮะ
เยี่ยวเหรอครับ
เยี่ยวคือหมา
เยี่ยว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 อยู่กลางแม่น้ำเลย
โอ้หนาวคักครับ
กะบ่าวฟงก็ทยอยลงแล้วครับเนาะ มาครับมาตามก้นมา ย่างเบื่อก้อนหินนะดึกไปมันได้ก็ ผ่านแล้ว
กันหนาอยู่ดิสี่ซ้ำเลย
นะบึ้งบึ้งบึ้งนี่ครับประมาณจัก สิบ เกือบสิบเส้นได้อยู่ครับเกือบสิบเส้นได้อยู่ ความหนา ทั้งยางทั้งใจสั่นเลยเนาะหน้ามันก็ว่าเลิกแล้วครับมึงนี่
โอ้นั่นนั่นนั่น
มือน
หมื่น ก้อนกี่ทางลงนี่ห้วย ห้าได้แล้ว
บินกิจกีน้ำแข็งได้การเลยครับนี่แต่ว่าที่ย่างอยู่แถวนั้นไม่ได้หรอกมั้งมองน้ำมันไหล หนาขึ้น หินมันห่อนนี่เห็นไหมว่า มันละลาย เนาะพี่ไปเบิ่งกันนะเดี๋ยวนะครับเด้อ ไปบ้าวฟงสำรวจมั้งครับ
พูดนะ
โอ้หนาครับหนาหนา ฟังแต่เสียงแหละครับ นี่เขากับยาง ยางมาไก่เติบแล้วครับคุณจากขอบฟัง มันเป็นพักเป็นพักครับ น้ำมันเลิกล็อกไง เลิกแล้วช่วงช่วงมืดๆ
ลึกเนาะ โอ้อย่าหลูเด้อ
บ่าวฟงว่าอย่ารู้เด้อว่าฉันบ่าวฟง
ลูกหลานมาย่างเล่นซื่อเด้อ
โอ้มันกะ บัดเห็นบ่ครับ ลอยดึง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 เกาะอันกี่ไข่ครับ <laughs> มองนี่ก็น้ำเลิกแล้วครับนี่ แต่ว่าหมองนี่ก็สิน้าครับนี่ เห็นบ่นี่ กี่ไข่เลี้ยวเห็นกี่ไข่ลอยอยู่ครับ ไข่น้ำ ได้อยู่ดอกหันประมาณจักหาเส้นหกเฮ้ยบ่หาเด้
หอยตัวนี้
เกือบสิบเส้นได้อยู่ครับ
มักหอยนี่
นี่มันหนาแล้วหมองนี่ หนาแล้ว มองคุณก็สิไปบ่ได้ดอกมองคุณ มองคุณไปบ่ได้ดอกคุณ เอาสำรวจไปอีกวงครับ เดี๋ยวเด้อครับเนาะ เราก็ต้องเอาโยนหินถามทางก่อนครับผม โอ้ยสบายครับ โยนหินถามทางแล้วครับผม
มันแม่นบ่
มันแข็งอยู่ ครับเบาๆฟุ้ง <laughs> คอยตูดว่าครับ ไก่เติมแล้วครับจากขอบน้อง จะขินตัวเปล่าได้ครับเดี๋ยวนี้ อู้เลิกครับมองนี่ เลิกสุดยอดเลย
อย่าไปดิ
บาฟงญาติแล้วครับผม
ยังไก่
อ่ะถามบาฟงเป็นยังไงเสียววะ
คน เสียวแล้วเนาะย่างแห้งบ่ได้ย่านมันคือลุยลงหุ่น แล้วเขาก็มาย่างเล่นเด้อขอปูเพิ่นยังเพิ่นเอา หนาวครับ
เป็นยังไงของเดือน
โอ้มันเล่าครับเมื่อกี้นี่ถอยเลยโอ้อันตรายอันตรายมันนะ
ผมเห็นบ่
เล่าเลยโอ้
ลั่นปัวเลยครับ โอ้มองนี่ จะเลิกเทมองนี่ ยังย่างไก่กันเด้อเฮายังย่างไก่กันเด้อ ให้มันกระจายน้ำหนักไปหมองอื่นได้เด้
เจ้าเลยเนาะว้าตัว
โอ้ ขยับน้ำหนักออกไปหมองอื่นกันครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือเป็นน้ำจริงเนาะมึงนี่เขาจะเขาฟังได้เลยวะเลยย่างไปก่อนดู ย่างไปก่อนดู คือน้ำอยู่สิ ไปครับทยอยเขาฟังครับผม เสียวครับเสียว มันหนาแล้วมึงนี่
คุณนะ ขี่เนาะ
มันหนาแล้วมึง <laughs> กายำครับมึงนี่กายำ โอ้ไปกลางวันนึงหันลั่นปัวแล้วครับ เสียวเบือบรถ
หอย
ฮะ
หอย
หอยยัง
ปลาต้น นั่นหรอ นี่นี่เมียขาวๆนี่เมีย
ปลายัง
หอย
ฮะ
หอย นั่นบ่
เฮ้ย
นี่เมีย
หอย
กูรู้อยู่นี่
อืม
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
เมียไม่ดีเลยนี่
โอ้ย
เสียงหักนอกดี
หนาวครับครับปีนี้หนาว โอ้ไปวังนึงใจเสียวบาบๆแล้วครับทั้งหลังวังนึงหัน หลันปัวหลุด <laughs>
หอยอย่างเดียว
สไลด์ดู แดนแห้ง
ได้กัน
กล้าเด้เพนว่ามันตื่นเด้วงนี้
โอ้ม่วนจังเลยเนาะ คือว่ามาเล่นพี่วะ คือว่ามาเล่นพี่
นี่มันหนาอยู่วงนี้
ครับครับปีนี้
กลางน้องนะครับ
น้องบักไงเลย
น้องไง
เขาคือว่ามาเล่นเสียตะกี้นี่เหรอ อันนั้นไหมเขาเอิ้นนี่ยัง
เก็ดน้ำแข็ง เนาะ อ๋อจบ อี พี สองให้แน่นี่
ยางเลย
มาแล้วครับเด้อ
มาเลยครับ มายางเล่นเบิ่ง มันแข็งหนาอยู่ จังไดก็ ติดตามคลิปต่อไปเด้อครับ
มี อี พี ต่อไปหรือเปล่าครับเนาะ
ที่ต่อไปอยู่ครับคิดว่า
แต่ตอนนี้เนี่ยมือแข็งหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้
ครับ
ครับผม